สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า เธอทำเพียงเท่านี้ตัวตนของเธอจะไม่มี ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านราตรีมานานเนี่ยเขาแก่แล้วเนี่ยเขามีเวลาเหลือน้อยนะฮะ ก็ผ่านราตรีมานานเนี่ยเขาไม่เคยรู้อะไรเลยเนี่ย มีวิธีอะไรไหมที่จะทำให้เขาหลุดพ้น พระเจ้าท่านก็ได้ทรงตรัสบอกว่ารู้อะไรเห็นอะไรเนี่ยได้ยินอะไรเนี่ยก็เธอก็สักแต่ว่าได้ไหมทำแค่นี้ตัวตนของเธอก็จะไม่มีจริงๆวิธีเนี้ยความง่ายของมันนะฮะเพื่อนๆซึ่งมรรควิธีเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเพื่อนๆคือชั้นประถมเลยนะฮะเบื้องต้นเราเข้ามาสู่ธรรมวินัยเนี้ยรู้อะไรมาก็ช่างมันช่างมันนะฮะสักแต่ว่าไป และตรงนี้เพื่อนๆมันมีความลึกของมัน คือมันสามารถเชื่อมไปสู่การละสังโยชน์เบื้องสูงได้เลยเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองที่ตัวจิตมโนวิญญาณอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะ <coughs> เป็นบุคคลที่พระองค์เรียกว่าบุคคลผู้อุปธิปหานายะ อุปธิปฏินิสักขายะ คือเป็นผู้ประหารซึ่งอุปธิ ตรัสคืนซึ่งอุปธิ อุปธิคืออะไรฮะ อุปธิก็คือสังโยชน์เบื้องสูงเพื่อนๆ สังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย5ตัวที่เราเคยทราบกัน พระองค์ได้ทรงย่อเหลือ2เท่านั้นเองก็คือภพกับชาตินะฮะภพคืออะไรฮะ ทุกครั้งที่เราคิดเนี่ยเพื่อนๆ คือภพจิตไปรับรู้เรื่องใดเนี่ยภพเนี่ยเกิดแล้วฮะและชาติคืออะไรฮะ คือการที่เรารู้ต่อ รู้ต่อไปนะรู้อารมณ์ต่อไป อันเนี้ยเรียกว่าชาติแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆ ตรงเนี้ยจึงเป็นมรรควิธีที่ง่ายนะฮะสะดวกก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะฮะเรียนรู้มรรควิธีในการละนันทิพระอาจารย์ท่านก็ได้ทรงสาธยายอธิบายบอกไว้นะฮะว่าเป็นเรื่องของมรรควิธีการละนันทิ พระศาสดาเนี่ยได้ตรัสบอกว่าผู้เข้าไปหาเนี่ยเป็นผู้ไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาเนี่ยเป็นผู้หลุดพ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราเนี่ยมีการเข้าไปหาอารมณ์เนี่ยเราจะไม่หลุดพ้นเพื่อนๆนะฮะทำยังไงจะไม่เข้าไปหาอารมณ์ แล้วถ้าเข้าไปหาแล้วเราจะทำ